พี่เฟียสนั่งตรงนี้เลย เดี๋ยวไปตามล่าไดโนเสาร์กันนะพี่พอด โอ้โห เฟียสไม่กลัวเลยเหรอ นี่ไงไดโนเสาร์หลายตัวเลยมีไดโนเสาร์มีปีกด้วยนะครับ ไปเลยว้าว พี่โฟล์คเดี๋ยวม้าจะลงไปด้วยนะครับ โอ้โหเวียนหัวมากเลยครับ อุ้ยเขาส่งสัญญาณให้เราแล้วพี่โฟล์ค
RS DJ.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับพี่โฟล์คและน้องแฝด
เย้ มา อะไรอยู่ด้านหน้าเราอ่ะ
พี่เฟียสพร้อมไปเล่นหรือยัง
ไป นั่นดีใช่ไหมคะ
ฮะพี่เฟียสจะไปเล่นบ้านผีสิงเลยเหรอ <laughs> ไม่กลัวแน่นะ
เฮ้ยผมไม่เข้านะ
โอ้โหของเฟียสเป็น wristband สีเขียวกับพอสนะครับ
แต่เรียกว่าเป็นสีม่วง
เป็นสีม่วงนะคะเป็นเด็กโตเล่นได้เยอะกว่าน้องนะคะ มาเด็กๆตอนนี้พวกเราจะมาเล่นรถไฟเหาะกันนะคะพี่เฟียส นั่นไงนั่นไง รถไฟมาแล้ว พี่เฟียสนั่งตรงนี้เลย พร้อมยัง เดี๋ยวมาจะจับช่วยนะ เดี๋ยวมันจะมีไดโนเสาร์ด้วยนะพี่เฟียสพร้อมไหม พี่พอสนั่งกับป๊าป๊านะคะกอดกันไว้นะ เดี๋ยวไปตามล่าไดโนเสาร์กันนะพี่พอสพร้อมยัง พร้อมไหม โอ้โห ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ว้าวเห็นอะไรแล้วเนี่ย นี่มีไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้นด้วย ว้าว วู้ ดูไดโนเสาร์เต็มเลย วู้ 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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไดโนเสาร์ทันเปล่าพี่นะ พร้อมยังนะตอนนี้มันจะลงแล้วนะครับมันจะแบบเหมือนสไลเดอร์เลยนะ พร้อมยัง เอ็นแน่ มันจะลงวูบวูบนิดนึงนะพี่เฟียส ไปยัง สนุกไหม สนุกไหม เฮ้ โอ้ เป็นยังไงเอาอีกเปล่า อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดูไดโนเสาร์นะ จับได้นะ นี่ไดโนเสาร์เห็นไหม โอ้โหเห็นสิงโตเลยเฟียส โอ้มีที่ล่องแก่งด้วยฝั่งนี้เป็นไดโนเสาร์ อุ้ยมีทีเล็กแล้วก็มีตัวอะไรเต็มเลย โอ้โห เห็นไหมเห็นได้สวยไหม ว้าวว้าวมันจะแรงนิดนึงนะ ไปไปไป ตรงนี้แหละมันจะลงดิ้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 งนะ ไปยังพร้อมยัง พร้อมยัง ไปกันต่อเลยนะจับแน่นๆนะพี่เฟียส ไปเลยว้าว โอ้โห ว้าว โอ้โหเฟียสเก่งมากเลยอะ เป็นไงสนุกไหมเอาอีกไหม เอาอีก ไปพี่เฟียสนั่งเลยนะครับ โอ้โห เฟียสจะเล่นอีกรอบนึงนะเพื่อน จับไว้เลยนะจับไว้อย่างนี้เลยนะ ใช่นั่งที่เดิมเลยนะพร้อมไปยัง ยังไงเฮียโป๊ก เฮียโป๊กบ๊ายบายหน่อย <laughs> ไปแล้ววู้ โอ้โห ว้าว ว้าวเจอตัวอะไรอะ ไดโนเสาร์แล้วก็มีอะไรเพียบเลยโอ้ มันเร็วมากดูไดโนเสาร์เต็มเลยเห็นไหม ว้าวว้าว โอ้โห ตอนนี้เราเข้ามาในป่าไดโนเสาร์แล้วใช่ไหมพี่บอสพี่เฟียสนั่นไงรถคันนั้นที่กินไดโนเสาร์ไปยังไง รถนั้นน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ไปแล้วนะ มันจะดิ่งลงแล้วนะพี่เฟียสพร้อมยัง วู้ วู้ โอ้โห เฟียสไม่กลัวเลยเหรอ ไม่น่ากลัวเหรอ ไปไปไป โอ้โห ไปกันต่อเลยนะคะ นี่ไงนี่ไงเจออะไรเนี่ย โอ้โหเจอนะสิงโตพี่เฟียส แล้วก็มีไดโนเสาร์อยู่ข้างทางเลยนะ นี่ไงไดโนเสาร์หลายตัวเลยมีไดโนเสาร์มีปีกด้วยนะครับโอ้ย เยอะมากถ้าเราหลงทางจะทำยังไงเนี่ย ว้าย ว้าย ไปแล้วนะเราจะลงแล้วนะครับ พี่เจนเกาะแน่นๆนะครับ ไปแล้วนะ นั่นไงนั่นไงทางที่เราจะลงนะเพื่อนๆพร้อมไปด้วยกันนะครับพี่เฟียส ไปเลยว้าว โอ้โห หมดรอบแล้วพี่เฟียส นะคะรอบนี้หมดรอบแล้วนะคะทางออกด้านหลังนะคะ หมดรอบแล้ว ต่อไปพวกเราจะมานั่งเล่นเรือบัฟกันนะครับ พี่โฟล์คเดี๋ยวม้าจะลงไปด้วยนะครับ ไปเลยว้าว โอ้โหเฮ้ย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 มันจะชนหรือเปล่าเนี่ย หมุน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  เอ๊ะเวียนหัว เร็ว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 ระวังระวังชนระวังชนเขาข้างหน้านะ
ชนเลย
ไป ดูดูโอ้ชนแล้วเรือบัมชนแล้วครับ ไปตรงนู้นตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น มือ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  ไป พี่ฟองดูนั่นดิมีชิงช้าสวรรค์ด้วยน่าเล่นจังเลยครับ
เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหเวียนหัวมากเลยครับ อุ้ยเขาส่งสัญญาณให้เราแล้วพี่โฟล์คหมดเวลาแล้วเราจะต้องรีบเข้าฝั่งกันเลยนะครับ ไปเลยเข้าฝั่งเลย จอดให้ตรงนะ บืน ตรงเป้า เออ